Eagle one, first strike, you have permission to engage the target.
ข่าว เอฟ สิบหก Fighting Falcon ประเทศไทยเตรียมรับมอบ เอฟ สิบหก เอ บี จากสิงคโปร์ สิงคโปร์จะบริจาคฝูงบิน เอฟ สิบหก เอ บี ให้แก่ประเทศไทยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยกองทัพอากาศจะใช้เครื่องบินเหล่านี้เพื่อเสริมกำลังให้กับเครื่องบินที่มีอยู่แล้วในกองทัพอากาศ ข่าวนี้ประกาศโดยผู้บัญชาการทหารอากาศรอคงศักดิ์วัฒนะในงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างทั้งสองประเทศ ครอบคลุมทั้งการส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวน เจ็ด ลำ รุ่นอัลฟา สาม ลำ และรุ่นบราโว สี่ ลำ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกอบรมที่กองทัพอากาศสิงคโปร์จะได้รับเป็นการตอบแทน ในบันทึกความเข้าใจกองทัพอากาศสิงคโปร์ได้รับอนุญาตให้ฝึกอบรมได้ สาม ครั้งต่อปีที่ฐานทัพอากาศอุดรธานีในประเทศไทย เป็นเวลาสูงสุด หกสิบ วันต่อครั้งโดยมีเครื่องบินไม่เกิน ยี่สิบ ลำและเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี ข้อตกลงนี้มีข้อดีหลายประการสำหรับทั้งสองฝ่าย สิงคโปร์จะสามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกอบรมที่หลากหลายในประเทศไทย และสามารถจัดฝูงบิน เอฟ สิบหก ให้เหมาะสมและใช้งานเฉพาะเครื่องบิน ซี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดเท่านั้นของไวเปอร์อันเก่าแก่ ส่วนประเทศไทยจะได้รับโครงเครื่องบินเพิ่มเติมอีก เจ็ด ลำเพื่อเสริมโครงเครื่องบินที่มีอยู่เดิมในระยะเวลาอันสั้น ข้อตกลงนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศในเอเชีย ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน